พี่เสมครับเดี๋ยวพาเยี่ยมชมโรงงานนิดนึงครับไหนๆมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่เสมภรรยาเยี่ยมชมในโรงงานนิดนึงครับ ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูครับเรียนเชิญครับผมจะมีลูกค้าเข้ามาตลอดพี่ลูกค้าเขาจะมาซื้อก็จะมา test บางรายก็มาตั้งแต่เช้าก็จะลองเขาจะให้ลองขับได้เลยครับอย่างอันเนี้ย จี เค อย่างเงี้ยครับเขามาหาสีเทาเราก็จะมีรถสีนี้เลยนะพี่ให้เลือกอ่ะมีอยู่แปดคันอันเขาก็จะเลือกเลยคือเลือกเสร็จอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเขาเดินสวนกับพี่เสมอ่ะเขาบอกขอไปลองขับเราก็บอกไปลองได้เลยครับคือสีเนี่ยมีตามที่เขาต้องการแล้วพอมากเสร็จผมก็บอกพอได้สีที่ต้องการแล้วมันมีจำนวนเยอะพี่ก็ไปเลือกเลือกเลือกได้ถูกใจพี่เอาไปลอง แล้วก็ process นะครับมันจะเป็นอย่างนี้รถที่ผมซื้อเข้ามาครับพี่วันนี้ที่ผมขออนุญาตพาลูกค้าอันนี้ลูกค้าจริงๆแล้วเดี๋ยวไปดูรถนะครับพี่เสมนี่เป็นลูกค้าที่มาจากชัยภูมิที่ขออนุญาตพาเยี่ยมชมเพราะว่าพี่เขาดูเราในการทำงานแล้วชื่นชมในกำลังใจที่เขาพี่เขาชื่นชมเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจที่อยากจะไปต่อและที่สำคัญดูแล้วชื่นชมเสร็จก็มาอุดหนุนให้มีกำลังใจมาซื้ออีซูซุสี่ประตูออโต้ตัวปัจจุบันล่าสุดแล้วก็มาจากชัยภูมิมากับภรรยาคนสวยมาทั้งลูกสาวลูกชายลูกเขยแล้วก็คุณแม่แล้วตีก็เลยบอกเดี๋ยวขออนุญาตพาเยี่ยมชมโรงงานเลยเข้ามาในโรงงานแล้วมาเป็นเกียรติให้หน่อยเยี่ยมชมโรงงานแนะนำได้ผมได้มีโอกาสแนะนำงั้นเวลาผมซื้อรถเข้ามาผมจะมี คิว ซี ประเมินว่ารถอย่างของพี่เงี้ยว่าต้องมีเก็บสีไหมมีทำอะไรไหมหลังจากเสร็จเขาจะมาบิ้วเนี่ยพี่ บิ้วคือรื้อหมดเลยทำความสะอาดฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเขาเรียกทำความสะอาด clean เปียกพอทำความสะอาดเสร็จเขาจะย้ายมานี่ครับมาตรวจถึงจะเป็นรถปีใหม่ก็ตรวจนะพี่เขาจะไม่ปล่อยเลยปีใหม่ก็ตรวจสอบปกติไล่หาอย่างนี้ก็จะเช็คเป็น point คือคือ gap กันชนมันไม่เท่ากัน คือระหว่างอันเนี้ยพี่พี่รูปดูพี่เสมรูปดูมันจะติด อ่ามันจะมันจะไม่เท่ากันเขาก็จะเช็ค point เสร็จทางนู้นก็จะต้องไปแก้ฉะนั้นรถทุกคันเขาจะเช็คแบบนี้ครับพี่เช็คเสร็จก็ส่งเข้าไปผลิตนั้นเรื่องล้อเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเราเปลี่ยนใหม่หมดอย่างที่บอกพี่ฉะนั้นล้อเขาจะเป็นอะไรมาของเราอ่ะเขาจะไม่เช็คปัญหาล้อพอไปถึงเราเราจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางใส่น้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศก็จะเข้าไปพอคิวตรวจเสร็จอะครับพี่เขาจะมีใบเนี้ยเข้าไปผลิตทุกช่องนะครับเรามีอยู่สิบสี่ช่องเท่ากับวันหนึ่งอ่ะเราจะผลิตรถได้วันประมาณสิบสี่คันก็ตอบตอบยอดขายแล้วครับเราขายอยู่สามร้อย up up เงี้ยก็อยู่ประมาณเนี้ยครับก็ ก็จะมีผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะเอารถเข้าไปผลิตในแต่ละคันแต่ละช่องเนี่ยฮะอย่างเงี้ยเหมือนของพี่เงี้ยเขาก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศเงี้ยน้องเขาจะเก็บมีเป็นถุงเขาจะเขียนทะเบียนให้เลยครับเก้าเจ็ดหกแปดก็คือทะเบียนรถคันนี้แล้วก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เรียบร้อยทำแล้วก็ของเก่าคืนส่วนไฟพวกเนี้ยพี่สังเกตเขาจะไม่ขัด อ่าเนี่ย เราจะเลือกอันเนี้ยคือเขาสั่งเปลี่ยนทีนี้เวลาเปลี่ยนเขาจะไม่เปลี่ยนข้างเดียวเขาจะเปลี่ยนคู่พวงมาลัยซิ่งเอาพวงมาลัยเดิมเอ้าเบิกมาอ่าก็ไปจัดมาอันนี้คือทุกคันเราก็จะมีกระบวนการผลิตที่ผลิตตามออเดอร์ลูกค้าคือล็อกถัดไปที่เราดูเมื่อกี้นี้ก็จะเป็น คิว ซี ครับเขาตรวจงั้น คิว ซี เนี่ยเขาคือตัวแทนลูกค้า ถ้าเขาดักปัญหาได้เยอะลูกค้า happy เขาก็ได้เยอะ
ครับผม
อย่างเงี้ยคันนี้รุ่นเดียวกับของพี่ชาย แต่เขาย้ายแหนบมามาเป็นยีราฟแคะก็จะมี process ในการตรวจสังเกตว่าทุกคันเนี่ยฮะ ถ้าเดินดูจะกริบกริบจริงๆ
ครับผม
คือเรารถเราจะทำให้มันกริบเลยสวย เหมือนกันวันนี้เนี่ยฮะเหมือนรถพี่พี่เสมเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยปกติเข้ามาจะต้องไปเข้าที่ พี ดี ไอ
ครับผม
แต่ถ้าแต่แต่วันนี้เขาไม่ยอมลงเคลมเพราะว่าถ้าลงเคลมเนี่ยทุกคนก็จะต้องมองว่ารถลูกค้ารับปุ๊บมาขอฝาครอบเครื่อง เราถือว่าเป็น point เลย
ครับ
point ที่ว่าทางโรงงานกับทาง คิว ซี เนี่ยปล่อยออกไป
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าคุณปล่อยคุณต้องยืนยันว่าลูกค้าเนี่ยยอมรับได้ แม้กระทั่งฝาล็อกเครื่องเราก็ถือเป็น point หมดนะครับ
ครับผม
เขาก็จะโดนตัดคะแนนโดนตัดอะไรเงี้ยในส่วนดังนั้นทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนปกป้องสิทธิตัวเอง
ครับผม
นะวันนี้ครับก็โรงงานก็จะมีมุมไปถึงนู่น แล้วก็ล็อกท้ายสุดก็เป็นเกี่ยวกับพวกงานเคลม
ครับผม
งานเคลมทั่วไปเนี่ยเขาจะมีคิวให้ก็เหมือนกับมีมีน้องผู้หญิงเป็นโอเปอเรเตอร์ คอยโทรสมมุติพี่เถมนัดคิวเขาจะโทรวันนี้พี่มีคิวให้พี่กี่โมงอ่าโอเคพี่เอารถมาทิ้งไว้เขาก็จะอธิบายในการดูแล ส่วนใหญ่เราก็จะดูแลหมดเลย
ครับ
เพราะว่าที่ซื้อกับเราไปเพราะหนึ่งอย่างเรามีที่ซ่อมเองมีพนักงานมีที่หาอะไรเอง
ครับผม
อันนี้ก็ทำหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงงานที่ที่เราเรียกโรงงานเพราะว่ามีอยู่ประมาณสองร้อยคนในเนี้ย
ครับผม
จะทำกันถึงเที่ยงคืน
ครับ
ทุกวัน ทุกวันก็จะมีคนเข้าออกเข้ามาดูรถเราก็ยินดี ที่พี่เห็นในไลฟ์บ่อยๆผมก็จะอยู่เนี่ยฮะ
ได้
เวลาที่ขอขอดูรถกันผมก็จะเดินไปนี่ตีก็จะเดินไปนู่นสุดนู่นนะ
ครับผม ครับผม
สุดที่บอกพี่อะที่จอดรถสไลด์แล้วก็มา
ครับ
อันทุกซ่อมเขาทุกช่องเขาจะมีรถหลากหลาย
ใช่
มีกลุ่มอีโก้คาร์ที่พี่เห็นมีกลุ่มกระบะ เอส ยู วี รถตู้พวกนี้เขาก็จะมีหมดเลยพี่เขาว่ามีทุกตัวในในตัวที่ถามแต่ทุกตัวต้องไปผ่านคิวหมดนะพี่
ครับ ครับผม
ต้องไปรถทุกคันต้องผ่าน คิว ซี แต่เวลาถ้าพี่ขออะไรเพิ่มหรือพี่อยากให้ทำอะไรเขาจะต้องมาผ่าน พี ดี ไอกระบวนการสุดท้ายเนี่ยอย่างพี่จะเอาล้อที่สามเจ็ดก้านยกสีดำอะไรต่างสมมุติเขาใส่สีทองกลับมาเขาจะไม่กลับมานี่เขาจะต้องเอาไปนู่น
ครับ ครับผม ครับ
เขาจะกลับไปนู่นฟิล์มเฟิร์มเขาก็จะกลับมาที่นู่น process
ครับผม
ก็จะเป็น process ที่ผลิตชัดเจน
ครับ
วันนี้ดีใจที่ดูแล้วมาอุดหนุน
เช่นกันครับ
แล้วมีโอกาสนะครับให้น้องได้พาเยี่ยมชมโรงงานแนะนำผมรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ครับ ครับผม
ยินดีต้อนรับทั้งครอบครัวเลยขอบคุณมากจริงๆ
เช่นกันครับเช่น ครับผมครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆครับที่เป็นเกียรตินะครับ ได้ให้โอกาสเราได้เล่าเรื่องราวแล้วก็ได้ได้พาชมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงจริงๆ
ครับ ครับผมเช่นกันครับได้เฮียมาต้อนรับ
โอ้โห
ครับผม
ยินดีครับพี่มาตั้งแปดร้อยโลผมอยู่แค่ตรงนี้
ครับผม
ลูกค้าก็เป็นเกียรติมากที่
ติด ติด
ครับ
ผมผมอย่างนี้มากกว่าฮะลูกค้าบอกเป็นเกียรติผมสำหรับผมผมรู้สึกเป็นเกียรติมากกว่า
ครับผม
พี่มาแปดร้อยโลผมอยู่ตรงนี้นะครับคือให้ติดอะไรที่สำคัญแค่ไหนผมว่ายังไงก็ต้องมา
ครับผม
จริงๆครับเหมือนที่ลูกค้ามาเขาจะมาใครจะมาตั้งแต่เช้ามาลองกี่คันผมก็ยินดีหมดเลยเพราะผมมองเชื่อว่าเขาอยากซื้อแล้วให้เขาได้ความรู้สึกที่ดี
ครับผม ครับผม
แล้วเขามาในนี้เราก็ให้เขาเห็นได้รู้ได้ได้เลือกแม็กด้วยครับเขาจะมีโกดังแม็กนู่นเลยพี่ก็ไปเดินเลือกกันเอาผมบอกเนี่ยฮะ
ที่เลือกเฮียก็เพราะแบบนี้แหละครับ
โอ
ครับผม้ครับผมครับครับผมครับ
ยขอบคุณคำนี้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่แดมแล้วก็ขอบคุณจริงๆทุกกำลังใจแล้วก็ถ้ามีอะไรติชมหรือว่าเห็นอะไรแล้วอยากแนะนำยินดีนะครับทั้งเฮียและเจ๊ผมยินดีมากๆเลย
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เดินทางโดยปลอดภัย
ครับผม
มีโอกาสไปชัยภูมิขออนุญาตกิ้งกลางหาผมขอเบอร์น้องเข้ามาแล้วนะครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ ครับยินดีต้อนรับครับครับผม
ครับแล้วมีอะไรปรึกษาหารือได้ตลอดครับยินดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณในมิตรไมตรีที่ดีต่อกันมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากอย่างยิ่ง